สวัสดีครับ วันนี้รีวิว Honda Accord ตาเพชรครับ เครื่อง F22B ครับ VTEC คันนี้เครื่องดีครับ ภาษีเต็มนะครับ มีสีซีดตามการใช้งาน มีซีดมีแตกหน่อยแต่หลังคาไม่ผุนะครับหลังคาสวย ดูโดยรอบคันครับ คันนี้ได้แม็ก17นะครับ สีกันชนหลังมีซีด คันนี้เครื่องดีแอร์เย็นครับ แอร์เช็คระบบแอร์ให้ใหม่ ภาษีเต็มนะครับ67แม็กขอบ17ครับ มีตำหนิหน่อยนะครับ แม็กขอบ17จัดทรงหล่อๆครับ ไฟหน้ายังใสอยู่นะครับ ตัวแรงในตำนานครับ ยุค 90 ดูภายในกันครับ ภายใน มีแตกมี 2-3 จุดนะครับ ขายตามสภาพครับ เบาะหลังไม่ขาดนะครับ ไม่ขาด อันนี้ไม่ขาด ประตูไฟฟ้าใช้ได้1บานนะครับ แอร์เย็นเพลงเพราะภายนี้มีเพลงให้ฟังด้วยนะครับ แต่ดังครับ คันนี้เกียร์ใช้ได้แต่โหมดสปอร์ตนะครับแต่ต่อไม่น่าเกลียดครับ ใช้งานได้เลยครับ กันแดดกันฝนมาฟังเสียงเครื่องครับ เครื่องนิ่มมากครับ นิ่มๆเปิดให้ดูห้องเครื่องครับ ไม่เลี้ยวนะครับไม่ยอมรีวิว คานหน้าเพจเลเบลเดิมยังอยู่นะครับ คานหน้าเดิมครับ เดี๋ยวสุดไม่ดังนะครับคันนี้ช่วงล่างใช้ได้อยู่ครับแต่ลงหลุมจะกระด้างหน่อยเพราะรถมันโหลดมานะครับ โช้คหน้าเปลี่ยนใหม่นะครับ ขายตามสภาพครับ ลองเปิดแอร์ดูครับ รอบเฉยๆใช้ได้นะครับ ซีดีติดนะครับ เอา ครับประมาณนี้ครับขายตามสภาพครับ 087 729 1856 ครับชอกอฟรถมือสองครับสนใจติดต่อมานะครับ เอาไปใช้งานได้เลย ขับส่งได้ครับ แต่ค่าน้ำมันค่าส่งต้องออกตามจริงนะครับขอบคุณครับ